สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายเนาะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หกหก ส่งช้าด้วยวันนี้ สำหรับ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เช้า สามกับหก เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สี่หกศูนย์ สามหกศูนย์ จับคู่ก็สามหกหกสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้า เก้าสองหก หกเก้าสาม หกสามสอง สองเก้าสาม จับคู่ก็สองสามสามสอง สามหกหกสาม สองหกหกสองเนาะ สามกับหกมาเหมือนกันเด้อ เช้ากับบ่าย ต่างกันเจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสองเนาะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เราติดงานศพเด้อ อาทิตย์หน้านี้ได้ทำเต็มตัวเนาะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ